วันนี้ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไป วันนี้เราไปเดินเที่ยวกัน เดินเที่ยวกันดีกว่า บรรยากาศวิถี ธรรมชาติ โอ้ ผักตบก็ น้อยลง มีตัวอะไรวิ่ง <laughs> ว่าย <laughs> ว่ายอยู่ ตรงกลาง ตัวเงินตัวทอง นู่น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  ก็อย่าอย่าไปทำร้ายเขาเลยครับ ผมเห็นรถบางคัน ก็ ตั้งใจไปเหยียบเขา ธรรมดาชีวิตเขาก็ลำบากมากพอแล้ว ก็ยังมีเจตนาที่จะไปทำร้ายเขาอีก เป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเราเอง ผมเคยเจอ พวกเขาเราก็ สงสารเขานะ ธรรมดาหากินก็ลำบากพอแล้ว เพราะว่าแหล่งชุมชนก็ เข้ามา ปลูก มา ปลูกในพื้นที่ของเขา ปลูกบ้านปลูกเรือนก็ อย่าไปทำร้ายเขาเลย เพราะว่า เอ่อ เรา มาทีหลัง พวกเขามาก่อนอยู่ก่อน อันนี้เป็น สะพานระหว่างรถวิ่งสวนกัน เขาก็ต้องบีบแตรเพราะว่ามีช่องจราจรช่องเดียว